ทำยังไงถึงจะปั้นลูกศิษย์ให้มีรายได้หลักล้านต่อเดือนนะครับ เยอะๆแบบหมอทีมได้นะครับ มีคนถามผมมาเรื่องนี้เยอะมากเลยนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของ เป็นบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับ ของโค้ชที่ปั้นนักบาสเกตบอล NBA นะครับ ให้โด่งดังเยอะมากเลย แล้วก็มีคนสงสัยว่า คุณทำยังไงอ่ะคุณถึงสามารถปั้นนักบาสเกตบอลนะครับให้โด่งดังนะครับระดับโลกได้นะครับ เขาบอกว่าเคล็ดลับของเขาอยู่ตรงที่การ ค้นหา ไม่ใช่การสร้าง key นี้เป็น key สำคัญมากเลยนะครับ ผมเนี่ย เปิดสัมมนามานะครับ ประมาณ 6 ปีแล้วนะครับ แล้วผมก็สอนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ แล้วผมก็สอนคนมาเยอะมากเลยนะครับทำให้ผมรู้เลยว่าความรู้เดียวกันนะ แต่ให้กับคนที่ใช่ คนที่ตั้งใจ คนที่มีความฝันเนี่ยเขาเอาความรู้เราไปใช้นะครับ แล้วเขาก็ขึ้นรายได้หลักล้านเลย แต่ความรู้เดียวกันแบบนี้ถ้าไปให้กับคนที่ไม่ตั้งใจขี้เกียจนะครับ หรือเป็นคนที่ไม่โฟกัสกับเป้าหมายนะครับ ความรู้นี้ไม่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เช่นกันดังนั้น key หลักนะครับ ที่ผมจะบอกทุกๆคนเลยใครก็ตามเป็นโค้ชเป็นครูนะครับ อยากจะสร้างนักเรียนให้ขึ้นมามีรายได้หลักล้านแบบที่ผมทำนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ คุณสอนออกไปเยอะๆครับ คุณให้ความรู้ฟรีนะครับ ผมจะมีความรู้อยู่3ระดับด้วยกันนะครับ ความรู้อันแรกคือความรู้ที่ผมให้ฟรีนะครับ ถ้าคุณอยากดูคุณเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ช่องหมอทีม Dr. Team ก็ได้ หรือเข้าไปใน Facebook ช่องหมอทีม Dr. Team ก็ได้นะครับ มีความรู้เจ๋งๆ แบบนี้เยอะมากเลยผมให้ความรู้ฟรีนะครับ ความรู้ระดับที่ 2 ที่ผมให้คือความรู้ที่อยู่ในคอร์สออนไลน์ ใครก็ตามที่เริ่มโฟกัสนะครับ เริ่มอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็มีความรู้เรียนแบบคอร์สออนไลน์นะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วส่วนใครก็ตามนะครับที่ตั้งใจแล้วว่าอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ อยากรู้ความลับต่างๆนะครับ ผมก็จะสอนในสัมมนานะครับ อย่างสัมมนาครั้ง ล่าสุดที่ผมจะสอนขึ้นเนี่ยคือวันที่ 21 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ สอนวันเดียวที่กรุงเทพนะครับ ผมจะสอนความลับในการสร้างความดังแบบอัตโนมัติ สูตรนี้เหมือนที่ผมบอกเลยครับ คือถ้าคุณตั้งใจคุณโฟกัสนะคุณฟังปุ๊บแล้วคุณก็เอาไปใช้เลยนะครับ คุณจะสามารถดังได้ใน 6 เดือนเลยนะครับ 6 เดือนนี่คือคุณดังได้โดยอัตโนมัติเลย เป็นความรู้ที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณตั้งใจนะคุณเอาไปใช้คุณดังได้แน่นอน ส่วนใครก็ตามไม่ตั้งใจไม่โฟกัสนะ ต่อให้ได้ความรู้นี้ไปใช้เขาก็ไม่ดังครับ เพราะว่ามันเป็นที่ตัวเขา ดังนั้นถ้าคุณคือคนคนหนึ่งที่ตั้งใจแล้วว่าจะดังขึ้นเพื่อยกระดับประเทศนี้จะดังขึ้นเพื่อยกระดับฐานะของตัวเองจะดังขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณนะครับ มีรายได้หลักล้านนะครับ คุณมาสัมมนานี้สัมมนานี้ชื่อดังอัตโนมัติด้วย automation นะครับ ผมจะสอนสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมด 6 ปีแล้วขมวดอัปเดตปัจจุบันให้นะครับ แล้วสัมมนานี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสัมมนาแล้วทักใน LINE @drteam หรือ inbox ของ Facebook ก่อนที่สัมมนานี้จะเต็ม เพราะว่าผมจะรับจำนวนจำกัด รักทุกคนนะครับ ใครชอบความรู้ดีๆ สั้นๆ แบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้ รักทุกคนให้ความรู้นี้กับเพื่อนๆจากแคนาดา แล้วเจอกันที่สัมมนาสวัสดีครับ